วินเป็นบ้าอะไรเนี่ย
อยู่คนเดียวอยู่ลำพังว่าเว
มะม่วงโรงเรียน
แค่หัวใจมันไม่เคยเจ็บขนาดนี้ ก็หัวใจมันไม่เคยรักใคร Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the
มะม่วงโรงเรียน กินแล้วหุ่นดี
ก็บอกแล้วว่าของเขาดีจริง
มะม่วงโรงเรียนตาสุศักดิ์มนตรี ถ้าคุณโทรมาภายใน10 นาทีนี้ เราแถมฟรี
ผมมีเพื่อนสนิทอยู่คนนึง เมื่อก่อนเราสองคนสนิทกันมาก แต่มีเหตุการณ์นึง ที่ทำให้ผมกับเธอกลายเป็นแค่คนที่เคยรู้จักกัน
เฮ้ยวาเลนไทน์พวกคุณทำอะไรกันวะ
อ๋อเดี๋ยวเขาไปดูหนังกับมุก
แล้วหนุ่มอ่ะ
หนุ่มอ่ะ
นอน
คนไม่ทายนอน
อ่ะแล้วอาร์ม
คนไม่มีคู่
แล้วอาร์มอ่ะ
อามอ่ะ
ไปกัน
ก็คงอยู่คอมละ
ฮะ
อยู่กับคอม
อยู่กับคอมโอ้
อยู่กับคอมอ้าวแล้วแอมมา
ไม่รู้
แล้วมึงไงวิน
ฮะ
ไม่บอก
เฮ้ย ไม่บอกจริงเหรอ
ยังไง
ไม่บอก
วิน หวานว่าอะไรไม่ได้บอกเลย
บอกอะไร
ที่ถามอ่ะ
ไม่เปล่าไม่มีอะไร
บอกดีโว้ยเรื่องแค่นี้บอกหน่อยเออ
มันไม่มีอ่ะ
ไม่บอกใช่ปะ
เออ แอม อยากรู้จริงเหรอ
อืม
เราคิดกับแอมเกินเพื่อนอ่ะ เราชอบแอม
ล้อเล่นมะเนี่ย
เปล่า
การจะฟ้องมาจากสายตา ว่าทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนจากวันที่ฉันได้บอกรักฉันเองที่ล้ำเส้นความสัมพันธ์ มันคิดไกลเกินเพื่อนกัน จนเธอทำตัวห่างกันไป จะขอให้ฉันนั้นเป็นเหมือนเดิม รู้ไหมว่าฝืนใจมากแค่ไหน ต้องคอยห้ามใจเท่าไรไม่เคยจะทำง่ายได้ก็บอกตรงๆว่าคงยินยอมปล่อยใจ พ่ายแพ้ ให้กลับไปเป็นเพื่อนกันไม่ได้อีกแล้วแม้ยื้อความจริงเท่าไร ก็ตาม เหนื่อยทุกครั้งที่คอยห้ามใจ ฉันหลอกตัวเองให้คิดแค่เพื่อนไม่ไหว ถึงรู้ว่าตอนสุดท้าย อาจทำให้ฉันเสียเธอช้ำใจยังไงต้องรับมันฉันคิดกับเธอแค่เพื่อนคนหนึ่งไม่ได้จริงๆ ไม่เคยเรียกร้องให้เธอ รักคืน พอเข้าใจ ในที่ยืน ขอบเขตทำได้แค่แอบรักและทุกวันนี้ก็คอยระวัง กลัวเธอจะยิ่งเกลี ฉันมองหน้ากันไม่ได้เลยจะขอให้ฉันนั้นเป็นเหมือนเดิม รู้ไหมว่าฝืนใจมาแค่ไหน ต้องคอยห้ามใจเท่าไรไม่เคยจะทำง่ายได้ก็บอกตรงๆว่าคงยินยอมปล่อยใจ พ่ายแพ้ ให้กลับไปเป็นเพื่อนกันไม่ได้อีกแล้วแม้ยื้อความจริงเท่าไร ก็ตาม ในทุกครั้งที่คอยห้ามใจ ฉันหลอกตัวเองให้คิดแค่เพื่อนไม่ไหว จึงรู้ว่าตอนสุดท้าย
วินเป็นบ้าเล็กหนาฮะ กลับไปเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้วใช่ปะ
กลับไปไม่ได้หรอก ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปว่ะ กลับไปเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมไม่ได้หรอก
ให้ฉันเสียเธอช้ำใจยังไงต้องรักมันฉันคิดกับเธอแค่เพื่อนคนหนึ่งไม่ได้จริงๆ
7 ผืน
แต่มันห้ามเป็นกัน
ฉันคิดกับเธอแค่เพื่อนคนหนึ่ง ไม่ได้จริงๆ
ถ้าเป็นคุณ คุณจะยอมเสียเพื่อน หรือจะเก็บความลับนี้ไว้ ตลอดกาล แต่สำหรับผม ผมเสียเพื่อนคนนี้ไป เพราะผมเลือกที่จะยอมรับความจริง ผมกลับไปเป็นเพื่อนเธอไม่ได้อีกแล้ว
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่ มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันแอบคิดอะไรไปไกลก็เป็นเพื่อนกัน
วิน เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันมันดีแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เอ้าไม่มีต่อแล้วไปอย่างนี้เลย
แล้วก็ถ่ายหน้าวินแล้วก็เศร้าเศร้ามาก
วิน หวานว่าอะไรไม่ได้บอกเลย
บอกอะไร
ที่ถามอ่ะ
เปล่าไม่มีอะไร
บอกดีโว้ยเรื่องแค่นี้บอกหน่อยเออ
มันไม่มีอ่ะ
ไม่บอกใช่ปะ
เออ แอม แอมหายความเสียหายแอม แล้วกูต้องวิ่งไปหามันหรือคืออะไรเรียกแอมเฉยๆแอม
เอาเลยเอาเลยเลย
กระโปรงเหรอ
อ้าว